ผมจึงเผยว่าภายในสองปีนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเมืองของประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่ คนที่คุณรู้ว่าใคร อาจจะกลับมาก็เป็นได้ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมอยากจะเผยพระวจนะว่า ปีหน้าจะมีความวุ่นวายในแผ่นดินไทย โดยเฉพาะกรุงเทพ และภายในสองปี จะเห็นการ เปลี่ยนฐานอำนาจการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทย การ ปกครองหรือการ บริหารจัดการนั้นจะไปสู่นวัตกรรมใหม่ จะไปสู่ความคิดแบบหัวใหม่ ผมไม่รู้ว่าการปกครองจะเปลี่ยนถ่ายยังไง แต่การปกครองนั้นในสองปีนี้จะไปสู่จุดที่คนมากมายจะคิดว่า เป็นศรีวิไลเป็นการเจริญก้าวหน้า เป็นการพัฒนาก้าวกระโดด คนมากมายจะมองว่าเป็นเรื่องดี แต่แท้จริงแล้วกำลังนำเราไปใกล้ มากขึ้นของการรับเครื่องหมายที่มือขวาและที่หน้าผาก ผมเผยไว้แค่นี้สั้นๆแล้วกัน ว่าภายในปีหน้าเราจะเห็นความวุ่นวายมากมาย และในปีสองปีนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนฐานโครงสร้างการปกครอง ผู้นำจะเป็นผู้นำที่หัวใหม่ ทุกวันนี้เราอาจจะเจอกับผู้นำ ทหารใช่ไหมครับ แต่เราจะเจอผู้นำที่เป็นหัวใหม่ จะเป็นผู้นำที่ไฮเทค เป็นผู้นำที่ใครหลายๆคนคิดว่าเขาจะเป็นฮีโร่ในการช่วยกู้เศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆได้ แต่หารู้ไหมว่าในความเจริญก้าวหน้าในความชาญฉลาดนั้น มีการซ่อน กับดัก และนำไปสู่การรับเครื่องหมายที่มือขวาที่หน้าผากได้เร็วกว่าเดิม ทำไมผมถึงเผยแบบนี้ฟังนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นผมก็จะกลับมาฟังไลฟ์นี้แล้วก็เอามาว่าคำเผยนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับทำไมผมถึงเผยแบบนี้ เพราะว่าถ้าตราดวงที่หนึ่งใกล้แก่แล้ว แปลว่าการโผล่ขึ้น ของอำนาจของแอนติไครสต์นั่นคือคนนอกกฎหมายนั้นใกล้ที่จะ ครอบคลุมทั้งโลกแล้ว วิวรณ์บทที่สิบสามได้พูดว่ามันจะใช้อำนาจ บังคับทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษา เล็งถึงว่าการเมืองการปกครองของแอนติไครสต์หรือรัฐบาลโลกจะมีผลต่อการเมืองการปกครองของประเทศไทยด้วย ฉะนั้นการเมืองการปกครองของประเทศไทยนั้นจะต้องล้ำสมัยจะต้องหัวใหม่จนสามารถอยู่ภายใต้และเห็นดีเห็นชอบกับนวัตกรรมของแอนติไครสต์ได้ ผมจึงเผยว่าภายในสองปีนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเมืองของประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่ คนที่คุณรู้ว่าใคร อาจจะกลับมาก็เป็นได้